เอาละทุกคนมาตี Pharoah กันดีกว่า ดูซิจะตายไหม กด Berserk เลยครับ ควรตีด้านหลังด้านข้างนะครับ อย่ายืนอยู่ตรงหน้าครับ เขาจะใช้ skill มือ skill มือเขาเนี่ยจะตีเป็นกลุ่มฮะ เวลาเขาใช้ skill ฟ้าผ่าเนี่ย มันจะขึ้นว่า Gravity Storm อะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ให้เดินห่างๆออกมาหน่อยครับ อันนี้เราโดนบีบไข่เนาะ warp มาใหม่ครับ จริงๆบีบไข่เนี่ย มันมีวิธีหลบอยู่สองวิธีครับ คือแกล้งตาย กลับออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ครับ เดี๋ยวถ้าทันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ ถ้าเรากด Berserk เนี่ย เราจะ เราจะใช้ skill แกล้งตายไม่ได้ครับ skill จับไข่ของเขาเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยตัว B ฮะ วิธีออกเกมแบบรวดเร็วเนี่ยก็คือกด setting เนี่ยแล้วกดกลับสู่ตัวละครเนี่ยครับ Gravity Storm อ่ะเราหนีหน่อย นี่ตายเร็วเกิน เขาไม่น่าจะใช้บีบไข่อีกครั้งละ เอ็ม วี พี ด้วย ติดไหมเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค